ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาดอง รากตำลึง ใส่เหล้า ว่ามันสิเป็นจั่งใด พ่อแม่พี่น้อง คอยติดตามเด้อครับเด้อ ผมก็สิสับตอนอันนี้แหละจักหน่อย เอาไว้เฮ็ดดอง เพิ่นว่ายาบำรุงร่างกาย ผมเห็นเขาเฮ็ด ดองเขาก็ดองสดก็มี เลยว่าสิดองสดนำแหน่ ดองแห้งนำแหน่ ตากแดด นี่ผมได้รากตำลึง มา ว่าสิมาดองเหล้านี่แหละครับบำรุงร่างกายเบิ่ง ตัวนี้ผมสิดองตำลึงซื่อๆ ตำลึงตำลึงสด ให้เบิ่งว่า เพิ่นสิดีบ่ คุณภาพเพิ่นเป็นจั่งใด แล้วผมก็สิดองแบบ รวมหลายอย่าง บำรุงร่างกาย กินได้เลยครับตัวนี้ บ่ต้องถามหาสรรพคุณบ่มีโทษครับรากตำลึง ตัวนี้ผมสิดองสดไว้ก่อน ต่างหาก แต่ตัวนี้ผมสิดองแห้ง แบบแห้งผมก็มี ตัวนี้ผมได้รากผักโขมมาตากแดด อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง กินยา สมุนไพรถ้ามันมีประโยชน์ ดีกว่าไปกินยา แผนปัจจุบันหลาย รู้จักกินยาสมุนไพรแหน่ก็ดีคือกัน ประหยัดเงิน ไตก็บ่พังง่าย ถ้ากินก็กินควบคู่กันไปก็ได้ครับ ถามหมอเบิ่ง ปรึกษาหมอนำแหน่ก็ได้ นี่อย่าลืมเด้อพี่น้อง ตำแยแมว นี่ก็บำรุงร่างกาย ใส่ได้ครับ มีแต่ของดีกินแล้วบ่เบื่อดอกพวกมื้อนี้ ดองไว้ก็ประมาณสิบห้ามื้อพู้นล่ะครับจั่งสิเปิดกินเทื่อหนึ่งขั้นต่ำเดะนี่ ถ้าอยากให้ดีก็ สามสิบมื้อพู้นล่ะถ้าอดใจได้ ถ้าอดบ่ได้ก็เมี้ยนมันโลด คอเหล้า <laughs> คือสิท่าบ่ได้ดอก ไว้เบิ่งกันคลิปหน้าเด้อครับเด้ออย่าลืมกดละกดไลก์กดแชร์ให้แหน่ล่ะติดตามนำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ